เดี๋ยวมารอดูว้ายว้าย มาไปมาไป มาไปเนาะมาไปเนาะ Come on baby bruh โอ้โหย โอเค ครั้งสุดท้ายครับผม ครั้งสุดท้ายขอกลางบนแล้วกัน นะ แสดงว่ามันไม่เกี่ยวแล้วทุกคน น่าจะเป็น ที่ดวง โอ้โห my god เจ็บปวดร้าวระบมทมใจ ได้อีกปะ อ๋อได้อีกนี่ ได้อีกหนึ่งรอบครับทุกคนเดี๋ยวผมขอข้างหลังแล้วกัน ผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลยอะ เหมือนในวันนี้ผมจะไม่มีดวงอะไรเลยอะทุกคน อืมเดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวมารอดูว้ายว้าย โอ้ยกูกำลังจะพูดอยู่แล้ว อะไรวะเนี่ย What the fuck เฮ้ย กูจะไม่แล้ว โอ้ my god เตรียมสุดท้ายครับน้องๆมันมาแล้ว โอ้ my goodness พระเจ้า ผมคิดว่าจะต้องใช้เวลาสักสองสามวันหรือเป็นอาทิตย์เลยนะทุกคน แต่ในที่สุดมันก็มาสักทีเว้ยโอ้